หรือนี่จะเป็นยุคทองของธุรกิจโรงเรียนนานาชาติ รู้ไหมคะว่าธุรกิจนี้กำลังบูมมากในหลายประเทศเลย เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองยุคนี้ต่างส่งลูกเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มีเยอะมาก แถมคุณภาพดีค่าเทอมคุ้มค่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน จนชาวต่างชาติแห่ส่งลูกมาเรียนที่ไทยกันเพียบ มีรายงานจาก ISC Research ปี 2024 ค่ะ เขาบอกว่าโรงเรียนนานาชาติทั่วโลกตอนนี้มีอยู่จำนวน 14,000 แห่งทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มีนักเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมากถึง 6,900,000 คน ส่วนคุณครูโรงเรียนนานาชาติก็อยู่ที่ 664,000 คนค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นถึง 13% เมื่อเทียบกับ 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนรายได้จากค่าเล่าเรียนโรงเรียนนานาชาติ ภาพรวมแล้วปีนี้คาดการณ์ว่าจะสูงถึง 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าคนในยุคนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกหลานมากเลยเนาะ เขาก็จะเลือกโรงเรียนที่มีคุณภาพสูงๆ แล้วก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเป็น international สามารถที่จะต่อยอดเปิดโอกาสต่างๆ ได้ในอนาคต ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าประเทศไหนมีอัตราการเพิ่มขึ้นของโรงเรียนนานาชาติมากที่สุดในปีที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าอันดับ 1 คืออินเดียค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 10% อันดับ 2 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพิ่มขึ้น 9% อันดับ 3 ประเทศจีนเพิ่มขึ้น 6% อันดับ 4 เวียดนามและญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 5% แต่ถ้าวัดกันที่จำนวนก็พบว่าประเทศที่มีโรงเรียนนานาชาติมากที่สุด อันดับ 1 ก็คือประเทศจีนค่ะ มีโรงเรียนนานาชาติทั้งหมด 1,106 แห่ง รองลงมาก็คืออินเดีย 923 แห่ง ตามมาด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 748 แห่ง และปากีสถานกับบราซิลค่ะ สรุปก็คือในภูมิภาคเอเชียเนี่ยมีโรงเรียนนานาชาติมากที่สุดเลยคิดเป็น 57% ของโรงเรียนนานาชาติทั้งหมดทั่วโลก ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาและยุโรป มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ นั่นก็คือครอบครัวชาวจีน คนที่มีฐานะดีหน่อยเนี่ยหลาย ๆ ครอบครัวได้ย้ายประเทศไปลงหลักปักฐานประเทศอื่น ๆ ในโซนเอเชียนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในไทยเอง อันนี้ก็เห็นชัดเนาะ แล้วก็มีในเกาหลีใต้ มีในญี่ปุ่นค่ะ ก็ไปอยู่ตามประเทศเหล่านี้ แล้วก็ได้พาลูกหลานเนี่ยไปเข้าโรงเรียนนานาชาติด้วย อย่างประเทศไทยเราเองโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากเหมือนกันค่ะ ปัจจุบันมีโรงเรียนนานาชาติในไทยทั้งสิ้น 234 แห่ง อยู่ในกรุงเทพปาไปแล้ว 122 แห่ง รองลงมาคือเชียงใหม่ ชลบุรี ภูเก็ต สมุทรปราการ นนทบุรี และสุราษฎร์ธานี ทั้งเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่ได้มาตรฐานระดับสากล ค่าเทอมที่ถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปถ้าไปเทียบกับเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆนะคะ แล้วก็ยังมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมาอยู่อาศัยค่ะ ทั้งค่าครองชีพที่ไม่ได้แพงจนเกินไป ราคาอสังหาบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เป็นปัจจัยดึงดูดค่ะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในไทย แล้วก็พาลูกหลานมาเรียนโรงเรียนนานาชาติในบ้านเราค่ะ